นี่เป็นผลการเลือกตั้งที่มีผล ทางความมั่นอกมั่นใจของพรรคเพื่อไทยด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าก่อนที่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยพิสูจน์ว่าสามารถชนะในพื้นที่ซึ่งปกติตนเองไม่ได้ชนะและปกติในรอบที่ผ่านมาเป็นของอนาคตใหม่ก้าวไกลและพรรคประชาชนเป็นของสีส้มเนี่ยแล้วถ้าคุณสามารถเอาชนะได้ในเวลาที่โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาหมาดๆเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าเพื่อไทยยังมีของอยู่และยังขลังอยู่ในการทำให้คนออกมาแสดงพลังใช้สิทธิเลือกตั้งในสนามใหญ่เป็นผลการเลือกตั้งซึ่งผิดคาดและทำให้พรรคประชาชนจะต้องไป regroup แล้วก็ดำเนินการกลวิธีในการสู้กับพรรคเพื่อไทยใหม่เหมือนกัน เห็นว่าโพลหลายสำนักในช่วงก่อนที่จะมีการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่จังหวัดพิษณุโลกในรอบนี้นั้นชี้ว่าน่าจะเป็นพรรคประชาชนซึ่งชนะอย่างถล่มทลายแต่ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่มีการนับคะแนนการที่พรรคเพื่อไทยเริ่มแซงมาเนี่ยชัดเจนว่าเป็นการพลิกล็อกในแบบที่เพื่อไทยชนะขาดนะฮะแล้วก็มีคนซึ่งไปกาในแบบที่ไม่ต้องการเลือกพรรคใดก็ไม่น้อยนะครับหลายพันคนที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับพรรคประชาชนนำโดยคุณสราวุธใจหลักนะครับเลขาธิการพรรคและคุณพริศวัชระสินธุสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคคุณไอติมนะฮะคุณสราวุธคือเลขาธิการพรรคนี่คือทีมใหม่นะฮะทีมหลังจากที่ก้าวไกลโดนยุบนะฮะเขาร่วมกันแถลงข่าวนะครับผลการเลือกตั้งสสพิษณุโลกเป็นการเลือกตั้งซ่อมโดยที่เจเด็ดจันทราผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยชนะเนี่ยนะฮะผู้สมัครของพรรคประชาชนนะครับผู้สมัครของฝั่งส้มนะครับคุณณัชนนท์ชนะบุรณาศักดิ์นะครับได้พ่ายแพ้ไปเขาแสดงความยินดีกับคุณเจเด็ดที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งในรอบนี้แล้วก็ขอบคุณประชาชนชาวพิษณุโลกในเขตที่1ทุกคนซึ่งออกมาใช้สิทธิ์ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปอย่างสมบูรณ์ตามระบอบประชาธิปไตยนะฮะเขาบอกว่าต่อให้ตนเป็นผู้ซึ่งไม่ได้เลือกแต่เรื่องใดที่เป็นประโยชน์ต่อชาวพิษณุโลกเขตที่1ก็จะสามารถเป็นปากเสียงหรือแก้ไขปัญหาได้คุณสรายุทธเขาบอกว่าเมื่อการเลือกตั้งจบลงแล้วสิ่งที่พรรคประชาชนต้องกลับมามุ่งเน้นอีกคืองานด้านการสร้างพรรคหลังจากขาดตอนไปในช่วงการก่อร่างสร้างพรรคตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมเป็นต้นมางานสร้างพรรคก็จะเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปผ่านการสัมมนาสสและเครือข่ายพรรคในแต่ละจังหวัดจากนั้นก็จะมีการอบรมตัวแทนสมาชิกทั่วประเทศด้วย คุณไอติมเขาบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาของการมาท้อหรือเสียใจเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิปไตยที่จะมีการแพ้และชนะยิ่งการแข่งขันมีความเข้มข้นเท่าไหร่ผลประโยชน์สูงสุดย่อมตกอยู่กับประชาชนโอเค ก็นี่เป็นชัยชนะครั้งสำคัญของพรรคเพื่อไทยซึ่งถ้าคุณฟังคุณสมศักดิ์เทพสุทินเขาก็จะบอกว่าเป็นของขวัญจากพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกไปที่รัฐบาลใหม่นะครับให้กับนายกคนใหม่เป็นการมอบแมนเดต ถ้าคุณไปฟังนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมซึ่งเพิ่งยื่นเรื่องให้มีการยุบพรรคเพื่อไทย โดยการไปกล่าวหาอดีตนายกทักษิณว่าบงการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยนะฮะคุณวรงค์เขาประเมินว่ามันเป็นผลของการที่มีการรณรงค์ให้คนนั้นกาในแบบที่เลือกที่ไม่ลงคะแนนให้พรรคไหน โดยที่คนออกมากาไม่เลือกที่จะลงคะแนนให้พรรคไหนเนี่ยมากในระดับที่มีผล ต่อการเลือกตั้ง คราวนี้มันมีผลต่อการเลือกตั้งโดยที่ทำให้พรรคเพื่อไทยชนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีผลในทางซึ่ง มันเป็นไปในทิศทางซึ่งหมอวรงค์เขาต้องการหรือไม่แต่ว่ามันก็คงจะไม่แหละเพราะว่าเขาก็เพิ่งยื่นให้ยุบเพื่อไทย แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลอยู่ดีเพราะฉะนั้น รณรงค์กาโหวตโนคนมาโหวตโนเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ผลของการเลือกตั้งที่ไปในทางที่คนซึ่งรณรงค์ให้โหวตโนต้องการอยู่ดี คือมันไม่ได้โหวตโนระดับที่ disqualify ผลการเลือกตั้งไงมันก็ไม่น้อยแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ เอาละนี่คือการเลือกตั้งในประเทศซึ่งก็น่าติดตามต่อไปเพราะว่าถ้าพรรคประชาชนไม่สามารถชนะตามคาดได้ คือนี่เป็นผลการเลือกตั้งที่มีผล ทางความมั่นอกมั่นใจของพรรคเพื่อไทยด้วยนะฮะ อย่าลืมนะฮะว่าก่อนที่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในกระแสวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยพิสูจน์ว่าสามารถชนะในพื้นที่ซึ่งปกติตนเองไม่ได้ชนะและปกติในรอบที่ผ่านมาเป็นของอนาคตใหม่ก้าวไกลและพรรคประชาชนเป็นของสีส้มเนี่ยแล้วถ้าคุณสามารถเอาชนะได้ในเวลาที่โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาหมาดๆเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าเพื่อไทยยังมีของอยู่และยังขลังอยู่ในการทำให้คนออกมาแสดงพลังใช้สิทธิเลือกตั้งในสนามใหญ่เป็นผลการเลือกตั้งซึ่งผิดคาดและทำให้พรรคประชาชนจะต้องไป regroup แล้วก็ดำเนินการกลวิธีในการสู้กับพรรคเพื่อไทยใหม่เหมือนกันสะท้อนให้เห็นเลยว่ามันไม่มีใครเป็นเจ้าของเสียงของประชาชนและแม้กระทั่งในเชิงอุดมการณ์อาจจะมีความมั่นใจกับชัยชนะบางครั้งถึงเวลาประชาชนเขาออกมากาเนี่ยเขากาในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับแม้กระทั่งที่เขาบอกตอนที่โพลไปสอบถามเขา การเลือกตั้งก็คาดเดาผลการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ได้นะครับไม่ว่าจะคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทำแบบสำรวจหรือจะเป็นสื่อสารมวลชน นะฮะในรอบนี้ก็หักปากกาเซียนกันอีกรอบนะฮะอีกครั้ง